สวัสดีครับชาวรักตกปลากลับมาแล้วกับผม Oz Bangkokhooker ขณะนี้นะครับเราก็อยู่ที่ประเทศนิวซีแลนด์วันนี้ก็เป็นวันกักตัววันที่ 10 แล้วนะครับ ก็สาเหตุที่ผมต้องมาที่นี่เนี่ยเพราะว่า พี่สาวของซูซี่นะครับเขากำลังจะแต่งงานนะฮะแล้วเราก็จำเป็นต้องเดินทางไปที่นี่ความจริงเขาควรจะแต่งงานตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับ แต่เนื่องจากมีทั้งโควิดนะฮะ แล้วเขาก็เลยโดนปิดประเทศไปสักพักหนึ่งแต่ประเทศนิวซีแลนด์ได้เปิดแล้วนะครับก็คือคนที่นี่ไม่จำเป็นต้องใส่หน้ากากแล้ว ว้าว การบริหารประเทศนี้เนี่ยมันอยู่คนละระดับกับทุกประเทศนะครับ คือถ้าพูดถึงในการบริหารเรื่องโควิดเนี่ยประเทศนิวซีแลนด์ตอนนี้เป็นประเทศอันดับหนึ่งเลยนะครับ คือทั้งประเทศกลับเป็นปกติแล้วนะครับ ทุกคนสามารถออกไปเที่ยวมีคอนเสิร์ตไม่ต้องใส่หน้ากากกันนะครับ ขนาดวัคซีนยังไม่ได้ฉีดกันครับ เดือนหน้านะครับในมิถุนาเขาถึงจะเริ่มฉีดวัคซีน ในเมื่อประเทศเปิดแล้วในที่สุดก็สามารถจัดงานแต่งงาน พวกเราในฐานะคนในครอบครัวเขาก็ต้องเดินทางมาเพื่อมางานแต่งงานครั้งนี้สำหรับผมแล้วผมก็คิดว่ามันเป็นโอกาสที่ค่อนข้างโชคดีมากๆนะครับ ถ้าเราพูดถึงสถานการณ์ของประเทศไทยตอนนี้เนี่ยโควิดอยู่ที่หลักหมื่นต่อวันแล้วนะครับ ออกมาได้จังหวะที่ค่อนข้างดีครับ แต่ผมก็รู้สึกเสียใจตรงที่ว่าตอนนี้เป็นฤดูตีปลาชะโดนะครับฝนเพิ่งมาแล้วปลากำลังกัดดีนะครับเลยอดตกปลานะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ผมก็ในที่สุดก็อยู่ที่นี่แล้วก็เลยไหนๆก็มานิวซีแลนด์ทั้งทีอยากจะทำคอนเทนต์ที่นี่มั่งนะครับ ก่อนอื่นก็อยากจะขออธิบายนะคลิปนี้ผมอยากจะทำคลิปเพื่อแชร์ประสบการณ์ต่างๆ ของการที่ต้องเดินทางในช่วงโควิด แล้วก็ในช่วงที่ต้องกักตัวนะครับเพื่อคนอื่นจะใช้ข้อมูลนี้เพื่อเป็นประโยชน์ให้ตัวเองนะครับ แล้ววันนี้เรามาเริ่มกันนะครับว่าการเดินทางมานิวซีแลนด์เนี่ยผมต้องฝ่าฟันอะไรไปมั่งนะครับ อย่างแรกพวกเราก็ได้ออกเดินทางวันที่ 10 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ เราก็ได้นั่งรถจากที่บ้านไปที่สนามบินสุวรรณภูมิ พอไปถึงมันก็เป็นประสบการณ์ที่แปลกมากๆ มันสนามบินคล้ายๆกับป่าช้าไปเลยนะ สิ่งที่เราจำเป็นต้องเตรียมเพื่อการเดินทางครั้งนี้เนี่ยก็ 1 ต้องมีวีซ่านะครับเลยในกรณีที่ผมเป็นผัวของคนนิวซีแลนด์แล้วก็พ่อของคนนิวซีแลนด์นะครับมีลูก น้องฟินนะครับเป็นลูกครึ่งแล้วนะฮะผมก็เลยสามารถขอวีซ่านี้ได้นะครับแต่กว่าจะขอได้ก็ยากพอสมควร 2 นะครับก่อนเราเดินทางเราก็ต้องมีสูติบัตรจากโรงพยาบาล พิสูจน์ว่าเราได้ตรวจโควิด เรามีผลลบแล้วนะครับ การตรวจโควิดครั้งนี้ก็เป็นการตรวจโควิดครั้งที่ 2ของผมแล้วนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยมีประสบการณ์ของการตรวจโควิดมาก่อนขออธิบายมันก็เหมือนกับมีคนเอา ไม้สำลีเนี่ยแหย่เข้าไปในจมูกคุณจนเกือบถึงสมองคุณเลยรู้สึกว่าโอ้โหมันจักจี้ในสมองคุณอะ
ครับ หนึ่งนะครับ โอเคเรียบร้อยครับ
So deep. เลยหลังจากนั้นเราก็ได้เดินทางไป จากกรุงเทพนะครับบินจากกรุงเทพไปสิงคโปร์จากสิงคโปร์ก็ไปนิวซีแลนด์นะครับแต่สนามบินที่สิงคโปร์ก็คล้ายๆกับกรุงเทพเลยครับคือเหมือนกับป่าช้าแทบไม่มีใครอยู่พอไปถึงเนี่ยแทนที่เขาจะให้เราเดินทั่วทั้งสนามบินนะครับคือแทนที่เราจะไปช้อปปิ้งไปสำรวจโซนต่างๆได้เนี่ยเขาบังคับให้เราเดินตามผู้นำเขานะก็คือจะมีแบบพนักงานเนี่ยบอกว่าโอเคคุณต้องเดินจาก terminal 1ไป terminal 3ประมาณนั้นระยะเวลาการเดินนี่ก็ใช้เวลาเกือบ40นาที พอเราถึงเนี่ยไม่ให้เข้าห้องน้ำด้วยนะครับคือเราต้องเดินทันทีเลยว่าคือโอเคทุกคนลงจากเครื่องได้แล้วจากนั้นก็ต่อแถวแล้วก็เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆนะครับแล้วจากนั้นผมก็นั่งรอ flight ต่อไปเป็นเวลา3ชั่วโมง ต่อจากนั้นเราก็บินจาก สิงคโปร์ไปออกแลนด์สิ่งที่ผมรู้ก็คือตอนเราถึงเนี่ยเราจำเป็นต้องกักตัวทันทีนะครับรัฐบาลนิวซีแลนด์เนี่ยมีนโยบายที่ว่าใครที่บินเข้าประเทศนี่ก็โดนกักตัว 14 วันทันทีก็ไม่ต่างจากประเทศไทยเราเลยแต่ในกรณีที่เราใช้เวลาในนิวซีแลนด์เกิน 3 เดือนนะครับเขาจะออกให้ ฟรีก็นี่ก็เป็นข่าวทั้งข่าวดีและข่าวร้ายนะครับคือ 1 ผมจะได้อยู่นิวซีแลนด์ทั้งหมดอย่างน้อย 3 เดือนกว่าจะได้กลับประเทศไทยนะครับเลยข่าวร้ายก็คือผมจะไม่สามารถทำ คลิปตกปลาในประเทศไทยได้เป็นระยะเวลาอย่างน้อย 3 เดือน 3 เดือน แต่ระหว่างที่ผมอยู่นี่ผมก็ขอนำท่านผู้ชมทุกคนนะครับมาเที่ยวนิวซีแลนด์ด้วยกันนะครับแล้วผมก็จะโชว์ให้ดูว่าที่นี่เนี่ยมีอะไรน่าตกน่ากินแล้วก็น่าเล่นบ้างนะครับก็โปรดติดตามในอนาคตแต่อีกอย่างนะครับเกี่ยวกับการกักตัวของประเทศนี้นะครับก็คือเขาจะไม่ระบุนะครับว่าคุณกักตัวที่ไหนจนกว่าคุณถึงประเทศนั้นนะครับพอเราถึงออกแลนด์ปุ๊บเขาถึงจะค่อยประกาศนะครับว่าเราจะกักตัวที่ไหนในที่สุดเขาก็ออกมาแล้วเขาก็บอกว่าโอเคครับพวกคุณทุกคนในก๊วนนี้นะครับคุณจะถูกกักตัวที่ Christchurch Christchurch นะครับสำหรับใครที่ไม่เคยเห็นแผนที่นิวซีแลนด์นะครับ Christchurch จะอยู่ที่เกาะใต้นะครับเลยการที่เราจะเดินทางไป Christchurch เราก็ต้องขึ้นเครื่องบินอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อบินเป็นระยะเวลาเดินทางอีก 1 ชั่วโมง เราเดินทางมาทั้งหมด 13 ชั่วโมงแล้วนะครับ 13 ชั่วโมงโดยที่ไม่อาบน้ำนะครับไม่ได้พักผ่อนนะครับเพราะอยู่บนเครื่องบินก็นอนไม่ค่อยหลับนะครับเหนื่อยโคตรๆ Christchurch เนี่ยก็เป็นเมืองที่ไม่ค่อยมีเนินนะครับแต่รอบๆเนี่ยจะล้อมรอบด้วยภูเขาที่สวยงามมากๆแต่พอเรามาถึงเนี่ยเราก็โดนบังคับให้ขึ้น รถทัวร์เขานะครับ แล้วก็นั่งจากรถทัวร์ไปจากสนามบินเนี่ยไปที่โรงแรมกักตัวของพวกเรานะครับ โรงแรมที่กักตัวนะครับเราก็พักอยู่ที่โรงแรมที่ชื่อ Distinction Hotel รู้สึกว่าเห็นว่าเรามีเด็กด้วยแหละนะฮะเขาก็เลยให้เราใช้ห้อง สวีทซึ่งใหญ่แล้วก็สบายมากๆ ก็อย่างที่ว่าไปนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 10 ของการกักตัวที่นิวซีแลนด์แล้ว ตอนแรกผมก็กลัวนิดหนึ่งว่า มันจะน่าเบื่อไหมนะฮะการที่เราไปไหนไม่ได้นะครับ แต่พอมาถึงก็ ตรงกันข้ามนะผมอย่างแรกนะครับ ผมมีลูกที่อายุ 4 เดือนแล้วนะฮะเลยการที่ เรามีหน้าที่ที่ต้องเปลี่ยนแพมเปอร์ป้อนนมลูกแล้วตื่นทุกเวลาเพื่อ ดูแลเขานะครับทำให้เราเหนื่อยตลอดเวลา <laughs> ใครที่ได้เป็นพ่อหรือแม่ใหม่นะครับ ก็จะรู้ จากความรู้สึกนี้ดีนะครับ คุณรู้สึกไม่มีทางเบื่อ แต่ไม่มีทางรู้สึกว่านอนเต็มอิ่มสักครั้งนะครับ แล้วขนาดอยู่ห้องกักตัวแล้วไม่มีที่ที่ต้องไปทำงาน อาหารก็ไม่ต้องทำนะครับ แล้วห้องก็ไม่ต้องทำความสะอาดขนาดนั้นทำให้เรามีเวลาว่างเยอะ แต่เวลานี้นะครับผมก็ใช้เป็นโอกาสที่จะได้นอนให้เต็มอิ่มสักครั้งนะครับ ก็เลยบอกได้เลยว่า 10 วันที่ผ่านมานี้ผมได้นอนเยอะมากนะครับ ก็เลยรู้สึกดีขึ้นเยอะนะครับ แต่ก็ขอเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับว่าวันๆเนี่ยเราต้องทำอะไรมั่ง ก็ ตื่นมาเราก็ต้องดูแลลูกเหมือนเดิมนะครับ แต่ อาหารก็จะมาเสิร์ฟที่ห้อง เราได้อาหารเนี่ยส่วนมากก็จะมีน้ำหรือไม่ก็โค้กพร้อมกับแอปเปิลกล้วยสลัดแล้วก็ของหวานนะครับ ส่วนอาหารคุณภาพก็ใช้ได้เลยนะฮะผมว่าอาหารที่นี่เนี่ยก็แต่บางทีก็เฉยๆหน่อยนะครับ อย่างบางคืนก็มีแบบแกงทางเลือกก็ใช้เยอะใช้ได้เหมือนกัน ส่วนเวลาที่จะออกไปข้างนอกได้เนี่ยเราก็จะมีทั้งหมด 2 ช่วงเท่านั้นนะครับ ก็ช่วงละประมาณ 50 นาทีนะครับ ก็เขาจะให้เราใส่แมสเดินออกไปในสวนให้โอกาสเราได้ออกไปข้างนอก ออกกำลังกายได้ สูดอากาศธรรมชาตินะครับ โดยที่เราอยู่กับคนในกลุ่มเดียวกันนะครับ กลุ่มเสี่ยงเดียวกันนั่นเอง ในห้องนะครับเราก็ไม่สามารถเปิดหน้าต่างได้นะฮะ อากาศแต่มันก็ไม่เป็นไรเพราะว่าอากาศข้างนอกหนาวอยู่แล้วนะครับ วันนี้ที่ Christchurch รู้สึกอากาศภายนอกนี่อยู่ระหว่าง 7 เซลเซียสถึง 11 เซลเซียสนะครับ ก็เลย ไม่รู้จะเปิดหน้าต่างทำไมอยู่แล้วนะระหว่างที่ผมกับซูซี่อยู่นี่นะเราก็พยายามเล่นเกมมือถือนะครับ แต่อย่างที่ว่าเรามีเจ้าตัวน้อยคนนี้นะครับ ก็ ทำให้เราไม่สามารถเล่นเกมได้อย่างเต็มอิ่มนะครับ ก็เลยเลิกเล่นไปละ <laughs> อีก 5 วันหลังจากนี้นะครับ พวกเราก็จะได้ออกจาก ห้องกักตัวแล้วนะครับ เลยอย่างที่ว่าไปเราก็จะบินจากที่นี่กลับไปที่เกาะเหนือนะครับเพราะบ้านของซูซี่และครอบครัวเขาเนี่ยอยู่ที่เกาะเหนือ แล้วหลังจากนั้นผมก็จะพยายามทำคลิปท่องเที่ยวคลิปตกปลาอะไรก็ได้นะครับ ผมจะพยายามพา FC ทุกคนไปเที่ยวในนิวซีแลนด์ให้ได้ ชีวิตของผมตอนนี้ก็มีแค่นี้ฮะ ระหว่างนั้นผมก็ว่าคนไทยทุกคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ก็ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ แล้วทุกคนก็ฝากดูแลตัวเองด้วย เพราะผมรู้ว่าตอนนี้ประเทศไทยโกลาหลมากแล้วก็ด้วยโควิดก็ทุกคนพยายาม ใส่แมสกันไว้ กักตัวให้ปลอดภัยไปไหนมาไหนก็พยายามระวังตัวไว้นะครับ วันนี้เราก็มีแค่นี้แหละครับ ใครที่ยังดูอยู่ก็ขอบคุณมาก ๆ ที่ดูจนจบ ส่วนตอนนี้ผม Oz Bangkokhooker กับลูกชาย แล้วก็ซูซี่ก็ขอเตรียมตัวไปทานข้าวเที่ยงแล้วครับ อีกประมาณไม่กี่นาทีเขาก็จะมาเคาะประตูนะครับ เพื่อมาเสิร์ฟอาหาร ส่วนวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย